เรามาพูดคุยพี่เกียงกันดีกว่า
ใช่
เพราะว่าพี่เกียงอยู่กับเราเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะฮะ จะมาพูดคุยถึงรางวัลต่างๆกัน อ่า พี่เกียงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เกียงนี่
สวัสดีค่ะพี่เกียง
ได้ยินไหมครับ
เนี่ยพี่เกียงนันทกว้างนะครับผม <chuckles> ได้ยินไหมเอ่ยพี่เกียง
ได้ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับผมชัดเจนเลย
ได้ยินค่ะ
อ๋อโอเคครับ
อ่า ครับ
เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะครับ
<chuckles>
พอดีผมไม่ได้ยินตัวเอง อ่า
อ๋อ
ก็เป็นอย่างนี้นะครับคือ รางวัล Oscars ปีนี้เนี่ยถ้ามองกลับไปอะครับประมาณสักสิบห้าปีนะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นงานที่เงียบเชียบมากที่สุด
อืม
นะครับในรอบโหหลายๆปีเลยเพราะว่าทุกทีมันจะมีโซเชียลมีเดียมีกระแสคนเล่นมีงานสัมมนามีงานเสวนาใช่ไหมครับ
อืม ใช่ ครับ
ปีนี้ไม่มีเลยนะครับแม้กระทั่งใน Twitter เนี่ย
เงียบมาก
แม้กระทั่ง Twitter เนี่ยก็ไม่ค่อยมีคนทวิตเรื่อง
ครับ
Oscars สักเท่าไหร่
อืม
ซึ่งเข้าใจได้ว่ามาจากเรื่องของโควิดนะครับแล้วก็เรื่องของเศรษฐกิจที่ไม่ดีนะครับ
ครับ อา
อีกประเด็นหนึ่งคือองค์ประกอบของหนังที่เข้าชิง
อา
Oscars ปีนี้เนี่ย มันค่อนข้างเป็นหนังที่ไม่ได้อยู่ในกระแสเลย นะครับลองไปดูเรื่องแบบใช่ไหม
อา
Sound of Metal อะไรวะนะครับหรือว่าอย่างหนังเรื่องแบบ
ครับ
คือพูดไปเนี่ยหนังเรื่องอะไรก็ตามคนจะรู้สึกว่าเอ๊ะหนังเรื่องอะไรนะครับแม้กระทั่ง Nomadland ที่ที่ชนะเลิศเนี่ยพูดตรงว่าคนดูทั่วๆไปก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นหนังที่เกี่ยวกับอะไร
เอ๊ะ ใช่ๆ ครับ
หรือว่าเป็น
อืม
อืม ๆ
หนังชื่อนี้ที่เป็นตัวเต็งสรุปปีนี้ออ
ครับ
อืม
สการ์เนี่ยค่อนข้างเงียบนะครับ
อืม
ค่อนข้างเงียบแล้วก็ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับว่าหนังไม่มีคุณภาพ
อา
นึกออกไหม
กำลังจะถามต่อพอดีว่ามันเกี่ยวกันไหม
คือ Oscar เงียบแต่หนังที่เข้าชิงเป็นหนังมีคุณภาพ
อืม อืม ๆ
ก็
แล้วในแต่ละรางวัลที่ได้มาพี่
คืออย่างนี้ครับคือจะเล่าอย่างนี้
ในแต่รางวัลที่ได้มาอย่างเงี้ย
อ๋อโอเค คือหนังที่ได้รางวัลมาเนี่ยหรือว่าหนังที่เข้าชิงเนี่ยเป็นหนังที่มีคุณภาพแทบทุกเรื่องเลยนะครับแม้ว่าปีนี้เนี่ยจะมีหนังจากเอ่อสตรีมมิ่งจากออนไลน์เนี่ย
อื ม ๆ ๆ ครับ อา ใช่
ถึงห้าในแปดเรื่อง ชิงแปดใช่ไหมครับห้าในแปดเนี่ยเป็นสตรีมมิ่งออนไลน์ก็ทำให้เห็นแล้วว่า
อืมอืม ครับ อา
Oscars เนี่ยพยายามจะปรับตัวกับยุคสมัยใหม่ นะครับเท่า
อืม
อืมๆ
ที่ผ่านมามันก็จะเป็นหนังโรงนะครับ
ครับ
ทีนี้ เราต้องมาไล่อย่างนี้นะคือว่า
ครับ
ในแปดเรื่องนี้นะครับถ้าเราไล่ดูจริงๆเนี่ย มันจะยุ่งเกี่ยวกับคำแค่สามคำเท่านั้นเองคือคำว่า black
อา
อ๋อ
black แปลว่าผิวดำหรือว่าสีดำนะครับอ่าอันที่สองคือ
ใช่ๆ
female ผู้หญิง
อาครับ
อืม
อ่านะครับ คำที่สามเอ่อ minority ที่แปลว่าคนกลุ่มเล็กๆคนชายขอบคนนอกกระแสสังคมคนที่
อา อา
อ๋อ
ครับ
สังคมมองข้ามเรียกว่า minority นะครับอ่ะไป
อา
black ก่อนนะครับ
ครับ
ทุกๆปีเนี่ย
ค่ะ
Oscar จะมีเรื่องของคนผิวสี ไม่เป็นตัวละครในหนังก็เป็นผู้กำกับ
ครับ
ไม่ผู้กำกับก็เป็นทีมงาน
ครับ
ไม่เป็นทีมงานก็เป็นการพูดถึงกลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ย้อนกลับไปดูเนี่ย สิบห้า ปี Black ล่องลอยเต็มไปหมดนะครับ Black เป็น
อืม
Black Power คือมีพลังมากนะครับ เนื่องจากว่าสังคมยุคนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องคนผิวสีนะครับใครไม่พูดเรื่องคนผิวสีไม่ให้เกียรติ
อืม
ถือว่าเอา
อืม
Oscars ก็เลยมีหนังกลุ่มนี้เข้ามาในช่วง
ครับ
สิบ ปีนี้ชัดเจนมาก
ครับ อาใช่
นะครับอ่ะอย่างปีนี้เรื่องอะไรก็เรื่องนี้ครับเอ่อ
อืม
Judas and Black Messiah
อืม เรื่องนี้คือคว้ารางวัลไปด้วยนะใช่ไหมครับ?
นี่เป็นหนังที่ขนาด
อืม
ใช่ นี่ขนาดเป็นหนังที่เขาประกาศเลยว่าทีมงานทั้งหมดทุกคน
อา
เป็น black
อืมใช่
ค่ะ
เห็นไหมว่าทุกคนเป็นเป็นแบบเป็น production ที่แบบเป็น black หมดเลย นี่เป็นการประกาศพลังของ
อืม
black ที่รุนแรงมาก ว่าฉันเนี่ยเอา
อืม
black มาขึ้นบกนะครับ ให้ดูว่านี่คือทีมงานของ black ไป female บ้างนะครับ มิ
ครับ
ค่ะ
นาริก็ female
อา ใช
นะครับ
่
Promising Young Woman ก็เป็นหนังของ female
ผู้หญิง อา
ตัวละครนี่ไปล้างแค้นเขา
ครับ
นะครับผู้กำกับของ Promising ก็ผู้หญิง
อา ถูกต้อง
อ่าผู้กำกับของหนังชนะเลิศ Nomadland ก็ผู้หญิง
ก็ผู้หญิง <chuckles>
ค่ะ
เรื่องราวที่อยู่ในมินาริเป็นเรื่องราวของผู้หญิง
อาใช่
อืม
เห็นไหมครับว่าสามสี่เรื่องที่เล่าเล่ามาเนี่ยเป็นเรื่องของ
อืม
female
ค่ะ
อืม
นะครับ เอาละจาก black ไป female อ่าแต่คำแต่คำที่ใหญ่อ่าแต่คำที่ใหญ่สุดเลยครับของ
Female แล้ว อาต่อไปเรื่องชายขอบบ้าง
Oscars ครั้งนี้คือคำว่า minority ที่แปลว่าคนกลุ่มเล็กๆ หรือว่า
อา
อืม
คนชายขอบ หรือคนที่สังคมมองข้ามนะครับ
ครับ อืมอืม
คำนี้ใหญ่ยังไงนะครับ ไม่ว่าจะเป็น black คนผิวสีตัวละครผู้กำกับหรือเรื่องราวก็ตาม
ครับ
หรือเป็น female ก็ตามเนี่ยล้วนเป็นคนนอกสังคมหมดเลย คนที่สังคมมองข้ามเขา
อืม
คนที่สังคมไม่ค่อยสนใจใยดีเขา
ครับ อืม
ในเรื่องเอ่อ Nomadland
ครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องคนเล่ร่อน
อาใช่
อืม
นะครับ กลุ่มคนที่เคยทำงานในบริษัทในโรงงานแล้วถูกระบบของทุนนิยมอุตสาหกรรมเนี่ยอุตสาหกรรมเนี่ยเหวี่ยงทิ้ง
ครับ
อืม
นะครับ ตกงาน
อืม
ไม่มีบ้าน ไม่มีงาน ไม่มีคู่ชีวิต
อืม
ต้องออกมาเดินทางด้วยรถคันหนึ่งก็คือคนเร่ร่อน
ครับ อืม
คนเร่ร่อนนั้นก็คือพวก minority คือกลุ่มคนที่สังคมไม่เอา หรือ
ค่ะ
อืม
ว่ามองข้ามไป เห็นไหมครับว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
black female เอ่อ minority เนี่ยกลายเป็นสามคำที่มันคลุม Oscars ไว้ทั้งหมด
ใช่
อืม
อืม
เห็นไหมครับว่าถ้าเรามองมุมนี้มันจะมีแง่มุมให้มองแล้วว่า
ค่ะ
เออเนอะมันกลายเป็นว่าสามคำนี้มันล่องลอยไปมาอยู่ใน
อืม
Oscars มาแล้วสิบปี
ผู้หญิงอา ใช่
อืม
ปีหน้ามองไปได้เลยครับ ปีหน้า สองพันยี่สิบสอง สามคำนี้ก็จะตามไปอีก
ค่ะ
อา
ไม่ได้หายไป นี่ดูผู้กำกับครับ ผิวสีเหมือนกันเห็นไหมคนขวา
ครับ
ค่ะ
อ่าโคอี้เจานะครับ
อืม
แล้วก็ในภาพนี้ก็ยังมีกลุ่มคนที่เป็นคนผิวสีอยู่
อืม
นะครับ
ครับ
Oscars พยายามจะปรับตัวที่มาจับตัวละครผู้กำกับหนังหนังที่ว่าด้วยกลุ่มคนผิวสีเนี่ย
ครับ
ไม่หายไปไหนนะครับ
อืม
อืม
ทีนี้มันมีข้อมูลหนึ่งครับที่อยากจะขอเวลาเล่าสั้นๆสองนาที
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าหนัง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาหนังที่ชนะเลิศ สี่ห้า ปีหลังติดต่อกันมีนัยยะเกี่ยวกับโดนัลด์ทรัมป์
อืม
อืม
เกี่ยวยังไงนะครับ
ค่ะ
โดนัลด์ทรัมป์พอขึ้นมาเป็นผู้นำปุ๊บโดนัลด์ทรัมป์ประกาศเลยว่าเราไม่เอา foreigner เราไม่เอากลุ่มคนที่เป็น minority เราไม่เอาคนต่างชาติเราไม่เอาพวกคนที่เป็นคนต่างด้าวเราไม่เอาเอเลี่ยนที่แอบหนีเข้าประเทศของเราจะเห็นว่านโยบายของทรัมป์เนี่ยประกาศออกมาเนี่ยเขาไม่เอาสิ่งที่มันไม่ใช่อเมริกันชน
อืม
สิ่งนี้สร้างความโมโหโกรธอย่างมากให้กับคนในวงการฮอลลีวูดคณะกรรมการ
อืม
Oscars โกรธมากกับเรื่องของทรัมป์เพราะนั้นฮอลลีวูดกับ Oscars เนี่ยจึงเหมือนกลุ่มคนที่ต่อต้านทรัมป์อยู่
อืม
อะไรที่ทรัมป์ประกาศว่าข้าไม่เอาออ
อา
อา
สการ์กับฮอลลีวูดเอา
อ้าว เออ
เออ
อ่า
คือประกาศให้เห็นชัดเจนถึงการไม่สนับสนุน
ถ้า
<chuckles>
ใช่นะครับทรัมป์ไม่เอาใช่ไหมครับมาดูกันว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ อืม
ห้าปีที่แล้วนะครับ Moonlight ได้รางวัล
อา
ค่ะ
Moonlight นี่คนผิวสีผิวดำเลย
ค่ะ
ใช่
ต่อมา The Shape of Water เป็นเรื่องคนต่างด้าวเอเลี่ยนมนุษย์สัตว์ที่มันอยู่ในน้ำ
อา ครับ อาถูก
ตัวละครตัวนี้เหมือนเอเลี่ยนที่เป็นคนต่างด้าว
อา
มาในมาในภาพของคนที่ไม่ใช่มนุษย์มนา
อา
อ่า Moonlight Shape of Water นะครับ Moonlight คนผิวสี Shape of Water เอเลี่ยนนะครับต่อมาก็อะไรล่ะ
อา
Parasite ปีที่แล้ว
Parasite อาใช่
อืม
อ่า Parasite นี่ก็กลุ่มคนนอกเลยคือเป็นคนระดับล่างๆของสังคม
อืม ครับ
นะครับที่ไปทำงานให้กับกลุ่มผู้ที่มีฐานะมากกว่านะครับ Parasite Moonlight Shape of Water อีกเรื่องนึงผมจำไม่ได้เดี๋ยวก่อนนะเอ่อแต่เป็นหนังที่อยู่ในกลุ่มนี้เลยคือเป็นหนังที่ต้องการชนะเลิศแล้วตอบโต้
อืม อา อืม
นโยบายของทรัมป์
เหมือนเป็นการแฝง
นั่นแสดงว่า
<chuckles> ความเห็นทางการเมืองในตัวเนาะ
อ่า อ่าแล้วพอมาถึงปีนี้
ครับ
ทันทีที่ประกาศหนังแปดเรื่องเข้าชิงมานักวิจารณ์บอกว่าน่าเบื่อมากๆเพราะมันแน่นอนว่า
อา อืม
Nomadland จะได้เนื่องจาก Nomadland นั้นเป็นหนังเกี่ยวกับกลุ่มคนเร่ร่อน
อา
อา
ซึ่งก็ทำการตอบโต้ทรัมป์อีก
อืม อืม
เพราะงั้นห้าปีหลัง
ครับ
ห้าหนัง Oscars ชนะเลิศชัดเจนว่าเกี่ยวกับการเมือง
ค่ะ
อืม
นะครับอะไรที่ทรัมป์ไม่เอาฉันเอา
อืม
เออ
อะไรที่ทรัมป์รังเกียจฉันชอบ
เออ
คุณไปดูสิหนัง Oscars ที่ผ่านมาห้าปีเนี่ยตัวละครมาอยู่ใน Black Female Minority ทั้งสิ้น
อืม
นะครับก็จะบอกว่าผู้นำอเมริกันเป็นใคร ผลรางวัลชนะเลิศของ Oscars มักเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับตัวผู้นำเสมอ
ครับ อืม
นะครับยุค
อืม
แปดสิบ ที่โรนัลด์เรแกนเป็นผู้นำหนังที่เกี่ยวกับพรอพากันดาโฆษณาชวนเชื่อจะขึ้นมาได้รางวัล
อืม
นะหรือว่าเราก็เข้าชิงแลมโบ้ล็อกกี้ทั้งสิ้นเลย
อา
พอต่อมาเป็นบิลคลินตันนะครับเอ่อหรือว่าจอร์จ ดับเบิลยู บุชเนี่ยหนังเกี่ยวกับสงครามการก่อวินาศกรรมหนังเกี่ยวกับการจัดการผู้ก่อการร้ายขึ้นมาได้รางวัล Hurt
ค่ะ
อืม
Locker
อืม
นะครับพอต่อมาบารักโอบามาหนังอะไรขึ้นมาหนังเกี่ยวกับคนผิวสีขึ้นมาหมดเลย
อา
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาดู Oscars ให้สนุกให้ดูว่าผู้นำตอนนั้นเป็นใคร
เออ
อืม
มันเป็นทริกอีกหนึ่งทริกที่เราก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะพี่เกียง <chuckles> ว่าแบบเออ
ใช
ถ้าเกิ่ดว่าจะดูในแต่ละปีเนี่ย ดูว่าผู้นำยุคนั้นเขาเป็นยังไงกันในบ้านของเขา เออ
ใช่
สนุกนะพอมาฟังพี่เกียงแบบวิเคราะห์แบบในแต่เจาะลึกให้อะ
เพราะนั้นปีปีหน้าโจไบเดนเนี่ยตอนนี้ตอน อ่าตอนนี้โจไบเดนเป็นผู้นำอยู่ใช่ไหมครับ
อาครับ
ค่ะ
เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยเทรนด์ของหนัง Oscars ที่เข้าชิงมันจะเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยน อืม
เออ
เราต้องดูว่าโจไบเดนเป็นคนเป็นคนมีนโยบาย policy ยังไง
อา
เพราะจากที่เรแกนนะครับโอบามาบิลคลินตัน
ตั้ง
จอร์จ ดับเบิลยู บุช
อืมอืม
โดนัลด์ทรัมป์ห้าคนเนี่ยเห็นเลยว่าเทรนด์ของหนัง
ครับ
Oscar เนี่ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตามผู้นำตลอด
ต่ำ อา อืม
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของ
นะครับ
ของ เอ่อ คนเอเชียที่ไปคว้ารางวัลกันบ้างพี่เกียง
อ่าโอเค
เออ อันเนี้ยมันน่าสนมันน่าสนใจ
ปีนี้เทรนด์อันหนึ่งที่
อา ครับ ๆ
ปีนี้เทรนด์อันหนึ่งที่น่าสนใจคือความเป็น Asian American ผู้กำกับ
อา
Nomadland นักแสดงสองคนของมินารินะ
อา ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับที่เป็นเกาหลีนะครับหรือว่าคนทำงานเบื้องหลังเนี่ยเป็นเป็นเอเชียเป็น
อา
Asian American เนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่ม Asian American เนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นกลุ่มคนที่ทางฮอลลีวูดกำลังเห่ออยู่
อ
เนื่องมาจา
อ๋อ
ืม
กปีที่แล้วที่ Parasite ได้รางวัลนะครับ Parasite เป็นหนังเกาหลีนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
เทรนด์มันอาจจะเปลี่ยนแล้วว่าคณะกรรมการที่เป็นคนรุ่นใหม่ๆนะครับดูหนังเยอะเปิดใจกว้างคือสมัยก่อนคณะกรรมการเนี่ย
ใช่ อืม
ห้าพัน คนของฮอลลีวูดเอ่อ
ไม่เอาเลย
Oscars ไม่เอาเลย
ไม่เอา
อืม
เปิดมาก็ประมาณแบบเอ่อ
หนังเอเชียเลย
Forrest Gump Titanic Braveheart อยู่ในแถวเนี้ยไม่ไม่มีอะไรพลิกล็อก
อา อืม
หลังๆเนี่ยกลุ่มคณะกรรมการใหม่เนี่ยถูกถูกเสนอเข้าไปทำงาน
อืม
แล้วเอากลุ่มคณะกรรมการเก่าๆที่เชยเนี่ยออก
อ๋อ
อา
ค่ะ
สมัยก่อนเขาจะมีคำคำหนึ่งครับว่าถ้าคณะกรรมการ Oscars สมัยก่อนเปรียบเป็นคนคนหนึ่งเขาเป็นใครเขาเป็นคนที่เรียกว่า
ครับ อืม
white male
อา
คือคนผิวขาวสูงอายุ
อื
<chuckles>
ม
นะครับอายุประมาณเจ็ดสิบขึ้นไปเพราะฉะนั้นคนเชยๆหัวโบราณ
อืม
white male คือผู้ชายผิวขาวที่มีอายุ เวลาเลือกหนังก็เลือกแถวเนี้ยไททานิก
อา
ฟอเรสต์
อ
อา
กัมป์
า อืม
อา
คานธี Last Emperor เป็นหนังใหญ่ๆที่มันมันไม่มีอะไรพลิกล็อก
เออ
แล้วเขาบอกคนกลุ่มเนี้ยเอาแล้วเชยแล้วคุณเป็นคนที่ตกขบวนรถไฟ
อืม ครับ อืม
คุณออกไป เชิญคนกลุ่มใหม่ๆยี่สิบกว่าสามสิบกว่าเข้ามาทำงาน
คนใหม่เข้ามา อืม
หนึ่งในคนกลุ่มนี้คือเจ้ยอภิชาติพงศ์
อืม อา
อืม
พอเข้าไปทำงานปุ๊บกลุ่มคนยี่สิบปลายๆอ่าสามสิบกว่าเนี่ยมีมุมมองใหม่ๆจบฟรีมามีมุมมองหนังที่กว้างไกลก็เริ่มเลือกหนังที่ไม่ใช่หนังในกระแสแบบหูหนังแบบไททานิกหนังแบบเอ่อ
พี่เจ้ยของเรานั่นเอง ครับ
Unforgiven หนังแบบ Braveheart สำหรับเรามันคือมันเชยเปิดมาก็หนังแบบนี้ได้รางวัลตลอด
ครับ อา อืม
เพราะงั้นเนี่ยพอเป็นคนกลุ่มนี้เข้าไปปุ๊บ
อืม
ให้คุณจับตาเลยว่าทำไมห้าปีที่ผ่านมาและนับจากนี้เป็นต้นไปนะครับขอท้าเลยปีหน้าปีมะรืนปีต่อไปหนังมันจะเป็นหนังแบบเนี้ยเป็นพวก
ครับ
small movie หนังเล็กๆหนังที่เป็นนอกกระแส
อาๆแต่สร้าง อิมแพ็ก เยอะ แต่สร้าง อิมแพ็ก เยอะ
ใช่ แล้วจะพูดถึงพวก
เออ
black female
อืม
minority เนี่ยมันจะอยู่กับคนเอ่อกลุ่มคนสามคันสามคำเนี้ย
อืม ครับ
ถ้าปีหน้าต่อไปเนี่ยครับอะไรเข้าชิงมาให้คนที่เป็นแฟนของคมชัดลึกนะครับ
ครับ
จับเอาสามคันเนี้ยเข้าไปจับเลย หนังเรื่องใดเป็น
อืม
minority คนชายขอบคนกลุ่มเล็กๆคนอะไรก็ตามเนี่ย ก็จะเป็นเต็งหนึ่งแหละ
มีคำถาม มีคำถามพี่เกียงอีกแล้ว เนี่ย คือในช่วงนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของปัญหาโควิดที่เกิดขึ้นเนี่ย หลาย ๆ ในแบบในบ้านเราก็จะเห็นเรื่องปัญหาที่แบบ ที่คนเห็นกันตอนนี้ มันจะมีมาให้เห็นเป็นมุมมองไหมในปีหน้า เรื่องของอะไรนะ ความยุติธรรม กระบวนการต่าง ๆ อะไรพวกนี้พี่
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้แต่ว่าถ้าให้ผมให้ผมมองนะว่าจะมีไม่มีเนี่ย
เออ
น่าจะไม่มี เพราะว่าถึงปีหน้าเนี่ยเรื่องของโควิดมันน่าจะดีขึ้นมากแล้วนะครับอีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยกระแสของหนังมันอาจจะเปลี่ยนไปเป็นเรื่องอื่นมันไม่น่าจะเกาะเรื่องของโควิดอะไรเท่าไหร่นะครับโควิดปีนี้สิ่งที่มันเชื่อมโยงกันอยู่ก็คือว่ามันห้าในแปดหนังที่เข้าชิงเนี่ย
อืม อืม อ๋อ อืม ๆ
มันเป็นหนังสตรีมมิ่ง นั่นแสดงว่าคณะกรรมการเกือบเกือบหมื่นคนเนี่ย
อืม ครับ
เลือกหนังจากการที่ตัวเองนั่งอยู่ที่บ้านแล้วดูสตรีมมิ่ง
อา
อา
นึกออกมาถาไม่มี
อื้
ค่ะ
โควิดเนี่ยหนังที่มันสตรีมมิ่งเนี่ยไม่ค่อยน่าจะได้เข้าชิงเท่าไหร่
อๆ ๆ ๆ
แต่นี่พอมี
อืม
อืม
โควิดปุ๊บมันเป็นเงื่อนไขว่าคณะกรรมการต้องอยู่ที่บ้านพออยู่บ้านปุ๊บดูหนังจากตัวสตรีมมิ่งแล้วเลือกหนังจากหนังที่ตัวเองดูก็แอบวงเล็บเอาไว้นะครับว่าเชื่อไม่เชื่อก็ได้แต่จะบอกไว้เลยว่าโดยส่วนตัวเนี่ยทำงานนี้มา
อา อา ครับ
ยี่สิบเก้า ปีอ่ะผมบอกให้เลยว่าคณะกรรมการ Oscars ส่วนใหญ่ดูหนังไม่ครบที่เข้าชิง
อา
เออ เยอะเกินอะเนาะ
นึกออกไหมอ่า
<chuckles>
ค่ะ
นึกออก
มันเยอะ
ค่ะ
แล้วบางคนเนี่ยเขาดูหนังเขาดูหนังเฉพาะตัวเองชอบ
ที่ชอบอา
แล้วก็เลือกเลย
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ปักปำนะครับแต่ว่าลองไปสืบสืบดูเพราะว่าสื่อเมืองนอกก็แซวบ่อยว่ากรรมการน่ะเกือบเกือบหมื่นคนเนี่ยไม่เคยมีปีไหนหรอกที่ดูหนังแล้วดูครบทั้งหมด
อืม อืม ครับ
อืม
เออ อืม แต่ก็มีคนดูครบ
อืม
มีมีคนดูครบมีคนดูครบ
<chuckles> แต่อาจจะไม่ทั้งหมดเออ
ค่ะ พี่เกียงค่ะ ถ้าอย่างงี้ภายในภาคหน้าในอนาคต ถ้าเกิดสมมติว่างาน Oscars กลับมาจัดได้ปกติแล้วอย่างเงี้ย ทางกรรมการของ Oscars เนี่ยเขาจะหยิบหนังจากสตรีมมิ่งมาร่วมเข้าชิงไหมคะ ในมุมมองของพี่เอง
ก็แน่นอนนะครับคำถามนี้นี่คือจะหยิบมาร่วมแน่นอนเนื่องจากว่า
อ๋อ ค่ะ
อืม
ปีนี้เป็นปีที่โรงภาพยนตร์นั้นล้มละลายแล้วก็เลิกไปเยอะ
ครับ
ถ้าปีต่อๆไปเนี่ยหนังจากโรงมันจะมีมาน้อยลงน้อยลงเนื่องจากว่าคนได้เดินทางหรือว่า
ค่ะ
move ไปทำหนังสตรีมมิ่งเรียบร้อยแล้ว
อืม
อืม
ปีหน้าเนี่ยหนังสตรีมมิ่งเนี่ยจะเข้าชิงมากกว่าหนังโรง
อืม
โอ้
เออ
โห
เพราะว่าปีนี้คนที่เป็นกรรมการ
อืม
Oscars ก็ประกาศเหมือนกันว่าเขาได้ทำการ farewell อำลาโรงหนังเรียบร้อยแล้วว่าปีหน้านั้นโรงหนังน่าจะหายไปเยอะก็คือโรงหนังเนี่ย
เออ
กำลังอยู่ในช่วงขาลงแล้วลงแบบแนวดิ่งนะครับ
อืม อืม
ปีหน้าอาจจะเป็นแปดต่อสองสตรีมมิ่งแปดหนังโรงสอง
โอ้โห
โอ้ แล้วโอกาส
ใจหาย
ก็เป็นสิ่งที่นะ
ในหนังบ้านเรานี่แบบไป ไปลุ้นกับเขาเนี่ยมันยังมีอยู่ไหมพี่ ลุ้นกันทุกปีเลย
ก็มีอยู่มีอยู่แต่ว่าพอเข้ารอบเรื่อยๆมันก็ลำบากมันก็ยากแต่ว่าทันทันทีที่คุณเจ้ยเนี่ยนะครับไปปัก
<chuckles>
ค่ะ
หมุดเอาไว้ที่ที่ปลาเนี่ย
อืม
เราก็สามารถที่จะคาดหวังได้ว่าปีต่อๆไปเราจะมีคนไทยเก่งๆที่เข้าไปไปแสดงศักยภาพแล้วก็เลือกเนื้อหาหนังที่มันเหมาะกับจริตของ
อืม
Oscars ออสการ์มันจะ
เออ
อืม
ชอบหนังที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องที่เป็นเรื่องราวท้องถิ่นเรื่องที่เป็นเรื่องราวเฉพาะมากๆคุณอย่าไปทำพล็อตที่เป็นสากลนะซูเปอร์ฮีโร่นี่อย่าไปทำหนัง
เออ อืม
อะฮะ
น้ำเน่าอย่าไปทำควรไปทำเรื่องของตัวเองอ่ะที่มันเป็นกลุ่มกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนแบบของเราคนชายขอบแบบของเราเนี่ย
<laughs> เออ สิบสามหมูป่าได้ไหม อะ
เอาได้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 นะครับได้ได้ได้ทำให้มันลงเป็นเรื่องของเฉพาะถิ่นไปเลย
สิบสามหมูป่า เออ
เออ
เออ อา ๆมีไกด์แล้ว
ค่ะ
มีไกด์แล้ว เผื่อแบบคนไหนอยากจะลอง้ทำกันดู
ได
<chuckles>
ค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ได้ข้อมูล
ใช่มันมันมีโอกาสมันมีโอกาสตลอด
ค่ะ
อืม
ค่ะ วันนี้ก็ได้ข้อมูลจัดเต็มนะคะ จากพี่เกียงกับมุมมองหลังจากที่ Oscars เนี่ยจบไปแล้วเป็น Oscars แบบ
ใช่
New Normal ด้วย
อืม
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เกียงมากๆเลยนะคะ
ครับ ครับผม พี่ขอบคุณครับผม
ค่ะ
มาครับมาครับ
ครับผมขอบคุณพี่คมด้วย
ค่ะ
พี่คมก็มาพูดคุยกับเราด้วยเช่นกันครับผม
ขอบคุณพี่คมด้วยค่ะ
อา
อ่า พี่คมค่ะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่ ถ้าเกิดว่ามีประเด็นใหญ่ ๆ แบบนี้เนี่ย เราจะเชิญกูรูในแต่ละด้านมาพูดคุยกันอีกเช่นเคยแน่นอนครับ
ค่ะ
วันนี้ถือว่าหลาย ๆ คนนั้นเต็มอิ่มจัดเต็มแน่นอนกับ Oscars ซึ่งหลาย ๆ ข้อมูลเนี่ยเราก็เพิ่งคิดเหมือนกันว่า คนที่เขาชอบหนังดูหนังเนี่ย เขามองไป อีกลึกอีกมุมหนึ่งเลยสำหรับเราเองแบบดูหนังพื้นๆว่าอ่ะมันสนุกหรือเปล่ามันเป็นยังไงบ้างแต่หลายๆคนอย่างพี่เกียงบอกไปว่ามันมาตามเทรนด์ของผู้นำนะเออ
อา
ก็สนุกสนานกันพอสมควรนะฮะกับ Oscars ในปีนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีรายการดีๆค่ะ ที่เราจะไปอัปเดตข่าวทั่วไทยนะคะ กับคมชัดลึกทั่วไทยค่ะ สวัสดีพิธีกรทั้งสองท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพี่เกมครับพี่ปิ้นสวัสดีครับอ่า
สวัสดีค่ะ
ลืมเปิดไมค์อีกแล้วโอเคเปิดแล้ว
<chuckles> ลืมเปิดไมค์อีกแล้ว พี่พี่
ค่ะ
คือ
พี่เกมน่าจะนั่งฟังพี่เกียงเพลินแน่ๆเลยเมื่อสักครู่
ฟังเพลินเลยคือจริงๆแล้วเป็นคนชอบดูหนังด้วยเ
ใช่ไหมฮะ
อืม
อ่า
ป็นแฟนๆภาพยนตร์แล้วก็ดูเนี่ยนะคือมีความรู้สึกว่าหนังยุคนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจตรงที่ว่าบางเรื่องเนี่ยที่ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย
ครับ ครับ
แต่สามารถจะถ่ายทอดอารมณ์ออกมาได้อย่างครบรสอ่ะกลมกล่อมสนุกเนี่ยล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะดูไปนะเอ่อเรื่อง
อืม
Love and Monster
ครับ
คือก็ถือว่าเป็นหนังที่ลงทุนนะแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับไอเอ่อแต่ถ้าเกิดว่าเทียบกับ
อ๋อ Monster
Monster Hunter อ่ะที่
ครับ
เออ
จาพนมเล่นอ่ะอันนั้นคือหนังฟอร์มยักษ์มากๆเลยนะ
อ่า อ่าใช่
ใช่
แต่
ใช่
เวลาที่เราดูแล้วเนี่ยความรู้สึกพอเราออกมาคือพอเราปิดหนังปุ๊บแล้วมานั่งอยู่กับตัวเองเนี่ยเอ่อเรารู้สึกว่า
อืม
Love and Monster เนี่ยมันให้อะไรเรา มันให้ความสนุก
อ่า
มันให้ปรัชญา
อืม
มันโอ้โหมัน่คือมันครบมากอ่ะในขณะที่หนังที่ลงทุนเยอะๆอย่าง
ใช
Monster Hunter เนี่ย
<chuckles>
ให้ความมัน
มันได้ความสนุกอย่างเดียวเลย <chuckles>
ให้ให้แค่ฉากแอคชั่นอย่างเดียว
ใช
แต่
่
เออ
คือมันไม่ใช่ภาพยนตร์ไงคือคือ
อืม
เออ
มันก็เป็นภาพยนตร์แหละแต่ว่ามันคือดูแล้วมันยังไม่อิ่มอ่ะ
นะ
เออเออ
เออ
เออ
เมื่อกี้ฟังแล้วก็รู้สึกเออดีดีคือพี่เขา
เออใช่เขา
อ่ะ
พูดน่าสนใจ
พี่ค่ะ
ครับ
อืม
อืมคือพูดได้น่าสนใจ
สำหรับวันนี้เองคมชัดลึกทั่วไทยครับมีอะไรมาอัปเดตกันบ้างครับพี่เกม
ครับ วันนี้ก็มีเรื่องที่ต้องติดตามนะครับก็จะมีเรื่องของโควิดครับแล้วก็จะมีเอ่อเรื่องมาตรการของจังหวัดต่างๆตอนนี้เขาเอาจริงเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะในเรื่องของ
อืม อา
อืม
การใส่หน้ากากอนามัยในหลายๆจังหวัดตอนนี้ก็บอกว่าคือคุณต้องใส่ถ้าเกิดไม่ใส่เนี่ยก็จะมีโทษปรับนะเวลาขับรถถ้าเกิดว่าเอ่อถ้าเกิดว่านั่งกันสองคนเนี่ยก็ต้องใส่แล้วนะแต่โอเคถ้า
ครับ อา คิดเงินอะนะ <chuckles> อืม
เออ
เกิดว่าขับคนเดียวเนี่ยคือคือไม่ใส่ก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อ
เพราะว่าผีไม่ติดติดก็ตายไปแล้วไม่เป็นไรถ้าเกิดขับมา
อา
<laughs>
คนเดียว
<chuckles> อา
ก็
ค่ะ
อ่าครับก็มีหลายเรื่องครับก็วันนี้สนุกดีนะครับโอ้โหนี่ชอบมากเลยเวลาพี่แล้วก็มาคุยกันเรื่องภาพยนตร์เรื่องอะไรแบบนี้นะดีดีครับดีครับ
ครับ อา ครับผมงั้นเราส่งต่อ
สนุกสนาน
ครับ
ช่วงต่อไปให้กับพี่เกมแล้วก็ทีมงานคมชัดลึกทั่วไทยเลยครับผม
ครับครับขอบคุณนะครับ
คมชัดลึกบันเทิงไลฟ์วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ